You make me feel so.
สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับผมกับรายการ Arsenal U21 What a Game นะครับผมเย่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 ไม่มีแรงเลยนะฮะโอ้โหนะครับถึงแม้ว่าทาง ด้านของบ้านเมืองเรานะฮะประเทศไทยจะมีข่าวอภิมหึมามหาดีนะฮะแต่เมื่อคืนนี้ก็ยังมีเรื่องเล็กๆแอบมาทำให้บรรดาแฟนอาร์เซนอลอย่างเราเนี่ยมีอาการช็อต feel อยู่บ้างเหมือนกันนะนั่นก็คือเกมเมื่อคืนนะครับที่อาร์เซนอลนะเปิดบ้านนะครับผมรับการมาเยือนของไบรตันแล้วก็แพ้คาบ้านไป0-3เลยนะฮะอย่างที่ทุกคนได้ทราบกันดีนะครับผมคือปกติรายการ What a Game เนี่ยก็จะเป็นรายการที่ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นหลังเกมนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่วันนี้ผมรู้สึกว่า อยากมาวิเคราะห์แท็กติก อยากมาวิเคราะห์แท็กติกว่าทำไมเมื่อคืนนะครับอาร์เซนอลเราถึงแพ้ไบรตันไปถึง 3-0 แบบนี้ โรเบโต เดซาบี้ทำอะไรบ้างไบรตันทำอะไรบ้างนะฮะคือ ผมจะบอกว่าผมเห็นประเด็นหลังเกมเนี่ยมีหลายคนบอกว่าเอ้ยอาร์เซนอลเนี่ยใจเราไม่สู้นักเตะเราไม่สู้เลยซึ่งผมไม่เห็นด้วย 100% นะครับ เราไม่ใช่ไม่สู้เราสู้แต่เราสู้ไม่ได้ และไอ้คำว่าสู้ไม่ได้เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรแล้วอะไรบ้างที่สู้ไม่ได้เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันในคลิปนี้เลยนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันนะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมกับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะฮะ BK8 นะครับผม BK8 นะครับก็พี่ๆคนไหนนะชอบการแข่งขันเดิมพันนะครับผมก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ BK8 New นะครับผม BK8 New นะหรือง่ายกว่านั้นนะครับจะสแกน QR Code ตรงเนี้ยข้างล่างจอนี้ก็ได้เช่นกันนะครับก็ขอฝากเอาไปด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ โอ้โห นักเตะเราใจไม่สู้เลยไม่ควรได้รับคำปลอบใจ ไม่ไหวนะฮะไม่ถูกนะครับก็เมื่อคืนนะครับอาร์เซนอลเนี่ยเราแพ้ไบรตันไป 0-3 นะครับ 0-3 นะฮะ11 ตัวจริง line up นะฮะเมื่อคืนเราเป็นชุดเดิมเลยเปลี่ยนแค่ว่าซินเชนโกเป็นเทียนี่คนเดียวนะครับผมตรงนี้สำคัญมากนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับผมส่วนของไบรตันนี่ก็ชุดใหญ่เขาเลยนะครับมีสตีลใช่ไหมมีแบ็คขวาเป็นปัสไคเซโดใช่ไหมครับผมมีลูอิสดัง โควิลเอสตูบิยานกิลมอร์แม็กอาริสเตอร์ปาสกาลโกสมิโตมะเอนซิโซแล้วก็เฟอร์กูสันใช่ไหมครับ คือเกมเนี้ยทุกคนเราจะเห็นเลยว่าเราเนี่ยสู้ไบรตันไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลยคือ จะบอกว่าการขาดหายไปของจอร์จินโญ่เนี่ยไม่ใช่จอร์จินโญ่ของซินเชนโก้เนี่ยผมมองว่าสำคัญมากๆในเกมนี้นะครับผมคือปกติแล้วอาร์เซนอลเราอย่างที่ทุกคนทราบกันดีใช่ไหมว่าเวลาเราบิวอัพเกมขึ้นไปเนี่ยนะครับซินเชนโก้จะหุบเข้าไปเป็น invert wing back ตรงกลางถูกไหมฮะซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เราปรับแผนเป็น 3-2-5 ทันทีนะครับแต่พอมาเป็นคีแรนเทียนี่เมื่อคืนเนี่ยซึ่งเทียนี่ก่อนหน้านี้อาร์เตต้าเองเขาก็พยายามจะปรับเทียนี่ไปเป็นบทบาท invert เหมือนซินเชนโก้อยู่เหมือนกันแต่เราก็เห็นว่าหลายๆครั้งมันก็ยังทำได้ไม่ดีพอใช่ไหมจนกระทั่งในเกมล่าสุดที่ชนะนิวคาสเซิลเนี่ยเทียนี่ลงมาก็เป็นเล่นในสไตล์แบ็กซ้ายธรรมชาติของเขาเลยโดยที่ไม่ต้อง invert ก็ถือว่าทำได้โอเคในเกมนั้นเกมนี้พอกับได้มาเป็นตัวจริงกับเทียนี่เนี่ยอาร์เตต้าก็เลยให้เทียนี่เล่นแบบสไตล์ของตัวเองไปก็คือเป็นวิงแบ็กไปทำให้ตรงกลางเนี่ยเราไม่มี invert และทำให้บริเวณตรงกลางสนามเนี่ยผู้เล่นเราเนี่ยน้อยลงไป1คนซึ่งสำคัญมากๆนะครับสำคัญมากๆนะฮะเรามาดูภาพแรกกันเลยดีกว่าทุกคนนะครับ เราปิดอันนี้เปิดนี่นะครับคือเดี๋ยวผมขยายอันนี้ให้เลยทุกคนนี่เอาให้ชัดๆนะครับอันนี้ขออนุญาตย้อนไปถึงเกมแรกซะหน่อยนะครับเดี๋ยวนะไปเปิดโพยแป๊บหนึ่งนะฮะ นะครับ ตึดได้ไหมโอเคนะครับคือย้อนไปถึงเกมแรกนิดนึงนะฮะเกมวันนั้นนะครับอาร์เซนอลเราเนี่ยไปเยือนไบรตันใช่ไหมเราชนะเขามาได้ 4-2 ก็จริงนะครับแต่วันนั้นเนี่ยเราครองบอลได้น้อยกว่าไบรตันเยอะมากนะจบเกมนะครับวันนั้นไบรตันครองบอลไปทั้งหมด 68% นะฮะส่วนเราครองบอลเพียงแค่ 32% นะครับในวันนั้นเนี่ยรูปแบบการเล่นของเรานะครับมันก็คือคล้ายๆเดิมแต่วันนั้นทุกคนลองดูภาพข้างบนทุกคนจะเห็นว่าบรรดาคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับผมของไบรตันนะครับไม่ว่าจะเป็นคนในภาพเนี่ยน่าจะเป็นอดัมเวสเตอร์กับลุยส์ดังนะครับจะโดนบุโยซาก้าแล้วก็มาร์ติเนลลี่เนี่ย man mark อยู่ประกบปิดอยู่ทำให้นะครับโรเบิร์ตซานเชสนะครับไม่มีทางเลือกมากนักจะจ่ายอัดตรงกลางอย่างเบอร์27ก็คือน่าจะเป็น กิลมอร์ไหมนะครับผมหรือว่าปาสกาลโกสสักคนเนี่ยตรงกลางนะก็จะมีชาก้ากับโอเดกาเนี่ยประกบอยู่ทำให้ทางเลือกของผู้รักษาประตูซึ่งวันนั้นก็คือโรเบิร์ตซานเชสเนี่ยนะฮะ ไม่มีมากนักก็ต้องใช้วิธีการโยนยาวขึ้นหน้ามาซึ่งพอโยนยาวขึ้นหน้าปุ๊บมันเข้าทางอาร์เซนอลที่รออยู่แล้วนะครับที่เราไปกดดันแบบนั้นที่ซาก้ากับมาร์ติเนลลี่วิ่งไปกดดันแบบนั้นเนี่ยเราไม่ได้ต้องการว่าจะแย่งบอลได้บริเวณหน้ากรอบเขตโทษหรอกเพราะเขาคงไม่พลาดโง่ๆแบบนั้นนึกออกไหมแต่มันเป็นการบีบบังคับให้เขาต้องสาดยาวซึ่งพอเขาสาดยาวปุ๊บมันก็เข้าทางเราโดยการที่พอสาดยาวปุ๊บระหว่างที่ทิศทางบอลลอยมาเนี่ยกองหลังเราหรือว่ากองกลางตัวรับเราเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าบอลจะมาทางไหนแล้วก็วิ่งไปดักเก็บจังหวะ2ซึ่งในเพนี้ก็เป็นกาเบรียลมากาเยสที่เก็บไปได้ใช่ไหมอันนี้คือวิธีการรับมือกับไบรตันในนัดแรกของเรานะครับเราจะเห็นว่าโรเบิร์ตซานเชสเนี่ยไม่ได้มีส่วนในการ set up ช่วยทีมมากขนาดนั้นในวันนั้นและ ตัวผู้เล่นเราเนี่ยมันเลยทำให้รู้สึกว่ามันมีตัวที่จะพอสูสีไปได้ เพราะว่ามันก็ยังประกบ 1-1 ได้อยู่ใช่ไหมแต่จะเห็นกันได้ว่าในเกมวันนั้นเองเนี่ยมันก็ ไม่ได้ทำแบบนี้ได้ดีทุกจังหวะเหมือนกัน มันก็มีหลายครั้งที่พลาดเหมือนกัน ซึ่งไบรตันเองเขาก็มั่นคงพอที่จะเล่นบิวอัพมาเหมือนเดิม และจากวันนั้นทุกคนจากวันนั้นนะครับ มากันที่ภาพต่อไปนะครับ ในเกมวันนั้นเหมือนกันนี่ เห็นไหมต้นเกม อันนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เรา ผมได้พูดไปในโพสต์ตอนกลางวัน ผมบอกว่านักเตะไบรตันเนี่ยเขาจะมากกว่าเรา1คนเสมอ เขาจะมากกว่าเรา1คนเสมอ อย่างในภาพนี้ทุกคนจะเห็นว่าระหว่างคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟน่าจะเป็นลูอิสดังกับทางข้างบนเนี่ยน่าจะเป็นเว็บเตอร์หรือใครสักคนอันนี้ผมไม่แน่ใจต้องขออภัยนะฮะ เนี่ยคือภาพเนี้ยนักเตะอาร์เซนอลเนี่ยเรามีตัวประกบหมดเลยนะ นักเตะเบอร์2ของเนี่ยแลมตี้ก็โดนมาร์ตี้ประกบอยู่ ชาก้าก็ตามคนนี้อยู่น่าจะเป็นกิลมอร์ตัวเล็กๆนะครับโอเดกาตามคนนี้อยู่ซาก้าตามเอสตูบิยานอยู่ แล้วก็คนนี้ที่กำลังจะจ่ายบอลก็โดนเอ็ดดี้เอ็นเคเทียตามอยู่ แต่มีหนึ่งคนที่โล่งๆที่ไม่มีใครตามก็คือลุอิสดังซึ่งเขาฉีกตัวเองลงมาถอยลงมาต่ำนิดนึงเพื่อเป็นตัวรับบอล ซึ่งตรงนี้มันเป็นวิธีของไบรตันที่จะพยายามเซตบอลขึ้นมา โดยที่จะพยายามให้ฝั่งตัวเองเนี่ยมีผู้เล่นมากกว่าฝั่งตรงข้าม1คนเสมอนะครับ ภาพนี้ก็อีกเช่นกันเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ยืนยันได้ดีนี่ทุกคนดูภาพนี้สิสี่เหลี่ยมตรงกลางนะครับ ปกติฟุตบอลเนี่ยการสร้างสามเหลี่ยมขึ้นมาได้เนี่ยก็ถือว่าดีมากๆแล้ว ถือว่าโหดมากๆแล้ว แต่ไบรตันมีเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ และนี่ซึ่งเป็นในเกมแรกด้วยเกมที่เขาแพ้เราด้วย ทุกคนลองเห็นไหมดูดิบอลอยู่กับคนนี้ปุ๊บเขามีทางเลือกการจ่ายบอลเยอะมาก ปีกซ้ายแบ็กซ้ายก็มีแบ็กขวาก็มีเซนเตอร์ฮาล์ฟก็มีอัดไปตรงกลางก็ได้ แล้วตรงกลางเรามีแค่3คน แต่ของเขามี4คน3ต่อ4ยังไงมันก็ไล่ไม่จนอยู่แล้วนึกออกไหมมันก็ไล่ไม่จนอยู่แล้ว อันนี้เป็นสัญญาณให้เห็นตั้งแต่เกมแรกแล้วว่าไบรตันเนี่ย นั่นคือสิ่งที่เขาพยายามจะ set up ที่ผมเอาภาพในเกมแรกมา เพราะต้องการจะให้เห็นถึงพัฒนาการของไบรตันด้วยนะครับโดยมากันที่ภาพต่อไปก็คือภาพเกมล่าสุดนะครับ นี่ผมเปิดให้ ใหญ่ๆเลย เหมือนจะใหญ่ไป นะครับ นี่ เมื่อคืนนี้เลยนะครับ พอไบรตันในช่วงหลังนะครับ เปลี่ยนผู้รักษาประตูนะครับ จากโรเบิร์ตซานเชสเป็นเจสันสตีลทุกคนเห็นไหมว่าสตีลเนี่ยใช้เท้าได้ดีขนาดไหน และนี่ผมมั่นใจเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุผล หรืออาจจะเป็นเหตุผลหลักเลยก็ว่าได้ที่ทำให้สตีลนะครับก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของไบรตันในตอนนี้นะครับสตีลเป็นคนที่เล่นบอลกับเท้าดีมากๆจากที่ไบรตันนี่ทุกคนดูมีผู้เล่น 4 คนอยู่แล้วนะมีผู้เล่น 4 คนอยู่แล้วบริเวณกองหลังตัวเองนะครับผมมีสตีลช่วยออกบอลอีกคนนึงทำให้กลายเป็น 5 คนเลย ภาพนี้ถ้าเกิดว่ายืนดีๆอ่ะถ้าตัวเนี้ยตัวที่มีโอเดกาประกบอยู่ถอยลงมาต่ำหน่อยอ่ะมันแทบจะเป็น 5 เหลี่ยมเลยนะ5เหลี่ยมเลยนะและทุกคนลองดู 5 เหลี่ยมกับนักเตะอาร์เซนอลที่มีแค่ 3 คน มันไม่ต่างอะไรกับลิงชิงบอลเลยไบรตันจะมีช่องทางการจ่ายบอลอยู่เสมอเสมอนะครับและถ้าถามว่าเอ้า ในเมื่อเขามี5คนแล้วทำไมไอเนี่ยไอซาก้าไอจอร์จินโยไอมาร์ติเนลลี่ที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยกับกรรมการเนี่ยทำไมมึงไม่วิ่งไปช่วยเขาล่ะมึงไม่ขึ้นไปช่วยเขาล่ะคำตอบก็คือเพราะอะไรทุกคนลองดูสิว่านักเตะเนี่ยซาก้าจอร์จินโยเนี่ยเขายืนเฉยๆหรือเปล่า เขาไม่ได้ยืนเฉยๆเพราะอะไรเพราะเขาก็มีตัวประกบอยู่เหมือนกันจอร์จินโยตามแม็กอลิสเตอร์อยู่นะครับซาก้าก็ตามเอนซิโซอยู่ มาร์ติเนลลี่ก็ตามรองเท้าเหลืองไม่แน่ใจว่าใครปาสคาโกสมั้งหรือใครสักคนหนึ่งนะครับนั่นน่ะ คือแต่ละคนก็มีตัวประกบอยู่แล้วและถ้าหากว่าให้ซาก้าจอร์จินโยหรือมาร์ติเนลลี่เนี่ยวิ่งเข้าไปกดดันช่วย3ตัวบนมากขึ้นมันจะเท่ากับว่าไอตัวที่ประกบตรงนี้มันจะโล่งทันทีซึ่งพอมันโล่งปุ๊บโรเบิร์ตซานเชสไม่ใช่โรเบิร์ตซานเชสเจสันสตีลก็สามารถวางบอลยาวมาให้ได้ทันทีซึ่งเขาก็วางบอลยาวแม่นอยู่แล้วแล้วพอวางยาวเสร็จปุ๊บมันจะโล่งทันทีนักเตะเรา กำลังจะวิ่งขึ้นไปแล้วเขาเปิดสวนมาจะต้องเสียเวลากลับตัวมาอีกอ่ะมันไม่ทันอยู่แล้วมันไม่ทันอยู่แล้วแล้วพอเป็นแบบนั้นปุ๊บเกิดอะไรขึ้นแล้วไบรตันก็จะโต้กลับเราใส่เราด้วยความรวดเร็วทำให้สถานการณ์เราเสียเปรียบทันที เสียเปรียบทันทีเพราะว่านักเตะเราวิ่งขึ้นหน้าไปหมดแล้ว ระหว่างจะมาวิ่งกลับยังไงมันก็ไม่ทันอยู่แล้วนึกออกป่ะมันไม่ทันอยู่แล้วดังนั้นมันจึงเป็นความโหดของไบรตันที่พยายามเคาะบอลหน้ากรอบเขตโทษแต่การเคาะบอลของเขาไม่ได้เอากองกลางลงมาช่วยมากนักเหมือนอาร์เซนอลด้วยซ้ำนะครับกองหลัง3คนมีกองกลางลงมาช่วย1คนน่าจะเป็นแม็กอลิสเตอร์ใช่ไหม แล้วก็จะมีเอสตูบิยานยืนอยู่ด้วย อะไรแบบนี้คือมันทำให้ เราเห็นเลยว่าไอ้วิธีการเนี้ยไบรตันใช้บ่อยมากในปีนี้นะครับกองหลังลายกองหลังเขากับผู้รักษาประตูเนี่ยจะมีระยะห่างมากๆระหว่างกองหลังกับกองกลางเนี่ยจะมีช่องว่างห่างมากๆกองกลางกับกองหน้าเนี่ยจะอยู่ใกล้กันจะอยู่ใกล้กันมากแต่กองหลังกับกองกลางเนี่ยมีระยะห่างกันมากๆซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นจุดเหมือนกับว่าเป็นพื้นที่โล่งๆที่แบบเหมือนเป็นจุดเกรงใจว่าแบบพี่กูจะเอายังไงดีวะกับฝั่งตรงข้ามอ่ะเพราะแบบไอ้เหี้ยคือมันก็ต้องขึ้นไปไล่เพจอยู่แล้วบรรดาตัวรุกก็ต้องไปไล่เพจอยู่แล้วแต่พอไปไล่เพจปุ๊บมันก็จะเจอสถานการณ์แบบนี้ที่เรามีอยู่แค่3คนแต่เขามีคนเยอะกว่านะครับไอ้ครั้นที่จะ ไม่ไล่เลยมันก็เท่ากับว่าเราก็ให้ไบรตันครองบอลอยู่อย่างนั้นซึ่งเขาก็ครองบอลได้ดีอยู่แล้ว มันก็เป็นสิ่งที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกตรงนี้ต้องชื่นชมไบรตันนะครับชื่นชมไบรตันและภาพต่อไปทุกคนภาพนี้เป็นจังหวะที่เราบิวเกมบ้างนะครับเราบิวเกมบ้างเมื่อกี้ผมพูดไปว่าระหว่างลายกองหลังกับกองกลางไบรตันจะยืนห่างกันมากๆใช่ไหมครับแต่กองหน้ากับกองกลางไบรตันจะยืนใกล้กันมากภาพนี้ชัดเลยตัวรุกกับกองกลางมี มีการยืนใกล้กันมากๆนะครับเฟอร์กูสันเนี่ยดักลายจ่ายบอลระหว่างแรมเดลมาถึงเบนไวท์อยู่แล้วเอนซิโซประกบไว้ห่างๆอยู่แล้วนะครับโควิลตามโอเดกาดโควิลตามโอเดกาดให้จำไว้นะฮะรองเท้าส้มตามจอร์จินโญ่คนนี้ตามกาเบรียลคนนี้ก็ตามชาก้าอยู่ นักเตะไบรตันทุกคนนะครับผมมีตัวประกบหมดและมี1คนที่ว่างด้วยซึ่งมันก็จะโยงไปกับข้อแรกที่ผมบอกว่าไบรตันเขาจะมักที่จะสร้างสถานการณ์ที่มีตัวผู้เล่นมากกว่าเราอยู่เสมอไม่ใช่แค่ในเวลาเล่นเกมรับเล่นเกมบุกอะแต่เล่นเกมรับการ pressing ก็ยังมีตัวมากกว่าเราเลยเห็นปะมันคือความโหดของไบรตัน มันคือความโหดของไบรตันมากๆในวันนี้และจังหวะเนี้ยทุกคนลองนึกภาพดิเป็นแรมเดลคุณจะจ่ายให้ใคร คุณจะจ่ายให้ใครนึกออกปะ จะจ่ายให้ใครนึกออกปะเฮ้ยให้จอร์จินโญ่วิ่งลงมารับต่ำซึ่งเขาก็ทำอย่างนั้นทั้งเกมซึ่งเขาก็ทำอย่างนั้นทั้งเกมแล้วมันก็ทำได้เพียงแค่เท่านั้น ทำได้เพียงแค่เท่านั้นเพราะว่าพอจอร์จินโญ่ลงมารับต่ำปุ๊บมันจะเท่ากับว่ามันก็เป็นการเหมือนกับว่าพอจอร์จินโญ่วิ่งลงมาต่ำแล้วอ่ะมันก็จะทำให้กองหลังหรือว่ากองกลางของไบรตันเนี่ยดันขึ้นมาสูงด้วยมันก็จะทำให้เราอยู่ในบริเวณครึ่งสนามของเราเองอีกนึกออกป่ะพอเรารับบอลเสร็จปุ๊บก็เท่ากับว่าเราโดนกดดันทั้งที่เรามีบอลอยู่กับเราอ่ะมันเป็นสถานการณ์แบบนั้นที่ไบรตันสร้างขึ้นมานะครับที่ไบรตันสร้างขึ้นมานะครับอันนี้โหดมากอันนี้โหดมากๆและทุกคนอยากให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับผมบอกว่าไบรตันนะครับเขามีตัวประกบอยู่ทุกคนก็จริงแต่ทุกคนสังเกตไหมว่าไบรตันเนี่ยเขาประกบกันห่างๆเขาประกบกันห่างๆเพราะอะไรเพราะว่า เขาเนี่ยพยายามเล่นฟุตบอลให้มันแคบที่สุดทุกคนลองสังเกตตั้งแต่ไบรตันดิยืนใกล้กันมากนะยืนใกล้กันมากๆมีความแคบมากๆในทางกลับกันอาร์เซนอลเนี่ยพยายามยืนแบบ wide แบบกว้างกว้างมากๆแต่ไบรตันยืนแคบมากๆเพราะอะไรตรงนี้เขาทำอย่างนี้เพราะอะไรหนึ่ง เพื่อเป็นการล่นระยะทาง ล่นระยะทางไอ้การยืนแบบแคบเนี่ยสมมุติถ้าเขานักเตะอาร์เซนอลเนี่ยจ่ายมาตรงกลางมันก็จะโดนลุมบีบล้อมได้อย่างรวดเร็วหรือจะจ่ายไปทางปีกตรงไหนไปทางแบ็กซ้ายหรือแบ็กขวาอย่างเบนไว้นักเตะไบรตันก็จะกลูกันมา 3-4 คนรวมไปถึงแบ็กซ้ายที่จะเติมขึ้นมาประกบเบนไว้ในเคสนี้ก็จะทำให้เบนไว้เจอสถานการณ์3-1 2-1 อีกมันคือความแบบว่าที่มันไม่ได้ยืนห่างมากอ่ะมันเป็นความแบบยืนแคบแต่พอเวลาทำงานเนี่ยมันทำงานกันเป็น unit มันไม่ใช่ว่าประกบ man mark ตัวต่อตัวแต่มันจะประกบกันเป็นแบบ unit คือแบบ 2-1 ตลอด 3-1 ตลอดกับอาร์เซนอลเนี่ยทำให้เราไม่สามารถที่จะเล่นเกมของตัวเองได้เลยนะครับตรงนี้คือความโหดมากๆของไบรตันเมื่อคืนนี้นะครับ และนี่เป็นภาพต่อไปนี่ให้ดูใกล้ๆนะครับ ภาพนี้ก็เป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันว่าไบรตันจะมีตัวมากกว่าเราอยู่1คนเสมออย่างภาพบนเนี้ยทุกคนดูดิกองหลัง2คนใช่ป่ะแล้วก็กองกลาง3คน มีตัวมากกว่าเราอยู่หนึ่งคนเสมอนักเตะอาร์เซนอลเนี่ยดูดิมีแค่2คนในตัวรุกพยายามประกบตรงกลางคนนี้ก็พยายามประกบเอสตูบิยานแต่ทุกคนลองดูภาพน่าจะเป็นโควิลที่กำลังจ่ายบอลไบรตันมีตัวเลือกในการจ่ายบอลถึง5คนตรงนี้แต่เขาเลือกจ่ายให้กับคนที่6ที่อยู่ นอกเฟรมซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นมิโตมะในภาพนี้ สร้างสถานการณ์ 6-1 ขึ้นมาอีกซึ่งแบบโอ้โหไบรตันดูดิเขามีช่องอยู่แล้ว5ช่องอะตรงเนี้ย5ช่องเลยอะแต่เขายังไม่จ่ายเขามีช่องเพิ่มขึ้นมาอีกจากปีกที่ลงมา support ซึ่งในเคสนี้ผมมองว่าเป็นมิโตมะนึกออกไหมซึ่งแบบเนี่ยแล้วพอเป็น มิโตมะจังหวะเนี่ยสังเกตว่าเบนไว้ไม่ค่อยตามลงคือไม่ค่อยตามลงมาเพราะอะไรเพราะว่าถ้าตามลงมามันก็เท่ากับว่าหลุดตำแหน่งพอหลุดตำแหน่งปุ๊บมันก็จะโดนโจมตีได้ง่ายๆเข้าไปอีก จริงป่ะมันทำให้เราจึงถึงเห็นว่าแบบเราแบบโดนเขาครองบอลตลอดเวลาเลยไม่ได้ครองบอลเลยนะครับ เช่นกันกับภาพนี้ อ๋อไม่ใช่มิโตมะนะน่าจะเป็นเอนซิโซนะครับต้องขออภัยนะเบอร์20นะครับ เนี่ยพอเป็นแกรับบอลเสร็จปุ๊บเห็นเอนซิโซไหมเอนซิโซมีตัวเลือกการจ่ายบอลเยอะมากๆทุกคน เยอะมากๆนะครับเขาหันหน้าเขาจะจ่ายบอลให้ตัวนี้ก็ได้ที่จอร์จินโญ่ประกบอยู่ใช่ไหม ถ้าคนนี้น่าจะเป็นเฟอร์กูสันวิ่งขึ้นหน้ามาหน่อยมาทางคีบีออหน่อยหนึ่งเอนซิโซก็จะจ่ายได้นั่นคือ choice ที่1หรือ choice ที่2ให้เฟอร์กูสันวิ่งขึ้นหน้าไปนะครับและนักเตะรองเท้าส้มคนนี้ที่ประกบอยู่กับกาเบรียลเนี่ยวิ่งลงมาบริเวณหาจอร์จินโญ่เนี่ยก็จะทำให้มีช่องเลือกมีตัวเลือกการจ่ายบอลช่องที่2แต่ช่องนี้อาจจะยากหน่อย นะครับหรือช่องที่3ก็คือเอาคนนี้รองเท้าส้มเนี่ยที่อยู่บริเวณวงกลมเนี่ยวิ่งขึ้นมาในบริเวณที่ว่างๆเอนซิโซจ่ายเข้าไปตรงกลางก็โล่งอีกซึ่งใน จังหวะนี้เอนซิโซจ่ายให้ตรงกลางคนนี้ นะครับหรือช่องที่4เอนซิโซจะจ่ายคืนหลังให้เอสตูบิยานก็ได้เช่นกันเห็นป่ะว่าตัวเลือกการจ่ายบอลช่องทางการจ่ายบอลของไบรตันมันจะมากกว่า1เสมอโดยในเคสนี้มันไปถึง4เลยอ่ะนี่ยังไม่รวมถึงการวางยาวเปลี่ยนแกนไปทางขวาอะไรแบบนั้นด้วยนะเพราะมันยากไปนึกออกป่ะ เนี่ย จะทำให้เห็นเลยว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่ไบรตันเขาพยายามสร้างในเกมนี้สถานการณ์ได้เปรียบเราเสมอ เรา ไม่ว่าเราจะยืนอยู่บริเวณไหนของสนามหรือว่าไบรตันบุกมาบริเวณไหนของสนามเนี่ยเขาจะ มีตัวมากกว่าเราในเพนนั้นๆเสมอ นะครับและจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งทุกคนอยากให้ดูภาพนี้ดีๆเห็นอะไรไหมเห็นเส้นสีฟ้าไหม กองหลัง2คนกองกลาง3คน กองหน้า5คน ไบรตันแม่งพอเวลาเซตเกมบุกแม่งเล่นแผน 2-3-5 นะทุกคนนี่คือฟุตบอลสมัยใหม่นะ 4-4-2 4-3-3 อะไรที่คนแม่งโบราณพูดกันน่ะสมัยนี้ไม่มีแล้วนะฟุตบอลสมัยใหม่เขาเป็นแบบนี้กันหมดแล้วนะมันไม่ยึดติดกับแผนแล้วนะมันไม่ตายตัวกับแผนแล้วนะเห็นไหมและนี่คือทีม ระดับแค่แบบไบรตันนะซึ่งผมไม่ได้ด้อยค่าแต่เขาเก่งมากๆแต่แบบเนี่ยมันคือพัฒนาการของฟุตบอลดังนั้นแบบเราเองเราดูบอลเนี่ยเราก็ต้องตามแท็กติกให้ทันด้วยทุกคนเราต้องตามแท็กติกให้ทันด้วยไม่ใช่ว่า โอ้เคยดูมาแบบนี้แต่ก่อนมันก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไปไม่ใช่นะครับฟุตบอลมันพัฒนาการตลอดในทุกๆวัน นะครับในทุกๆวันนะครับ นะครับ ในเกมนี้ ก็กลับมาเรื่องเดิมคือสิ่งที่ผมพยายามจะพูดทั้งหมดเนี่ยเอ้ยปิดกล้องไหม สิ่งที่ผมพยายามจะพูดทั้งหมดเนี่ยคือ1ชื่นชมไบรตันก่อนนะครับไบรตันทำให้เราเห็นว่าพวกเขาแม่งเก่งจริงนะครับแม่งเก่งจริงแม่งมีความสามารถจริงสถานการณ์ที่เขาสร้างมากกว่าเราการเล่นแคบหรืออะไรก็ตามแต่เขาทำได้ดีมากๆนะครับไบรตันเก่งกว่าเราจริงๆนะครับมันวิธีการเล่นแบบนี้ของเขาอ่ะมันต้องอาศัยแรง พลังงานพละกำลังสภาพจิตใจความเข้าใจในระบบและที่สำคัญที่สุดสมาธิในการรับฟังคำสั่งโค้ชเนี่ย ตลอดจริงๆนะคือมันเป็นสิ่งที่แบบ มันดูเหมือนจะง่ายอ่ะมันดูเหมือนจะทำง่ายแต่ ทำแล้วให้มันดีแบบนี้ตลอดทั้งเกมอ่ะไม่ง่าย ไม่ง่ายแต่ไบรตันทำได้อันนี้ขอชื่นชมไบรตันเลยจริงๆนะครับชื่นชมไบรตันเลยจริงๆพวกเขาเก่งมากๆจริงๆนะครับ ส่วนอาร์เซนอลเรานะฮะ จุดประสงค์ของคลิปนี้หลักๆเลยคือผมต้องการที่จะทำขึ้นมาเพื่อให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมของไบรตันว่าเขายอดเยี่ยมแค่ไหนคือผมรู้สึกว่าหลายคนเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลมากเกินไป เพราะอาร์เซนอลไม่ไล่ไงเลยแพ้เพราะอาร์เซนอลไม่สู้ไงเลยแพ้เพราะอาร์เซนอลอย่างนั้นเพราะอาร์เซนอลอย่างนี้เพราะอาร์เซนอลแผ่วเพราะอาร์เตต้าอ่อนเพราะนักเตะไม่ดีอะไรก็ตามแต่เพราะฝั่งเราทั้งนั้นเลยโดยที่คุณไม่ไปมองฝั่งคู่แข่งเลยว่าเขาทำอะไรบ้าง นึกออกปะ อย่างในเคสเกมเนี้ยชัดเลยไอ้เหี้ยนักเตะเราไม่ใช่ไม่สู้เว้ยอาร์เตต้าไม่ใช่ไม่สู้นักเตะทุกคนไม่ใช่ไม่สู้ แต่มันสู้ไม่ได้ คือผมรู้สึกว่าหลายคนเหมือนเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลมากจนเกินไปจนคิดไปว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นที่มันแพ้เป็นเพราะตัวเราเอง ซึ่ง ใช่ ผมไม่ได้บอกว่ามันผิดแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดในโลกความเป็นจริงเราไม่สามารถโทษหรือชมอะไรได้เพียงแค่อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวอย่างเช่นในวันนี้เคสเราแพ้เราไม่สามารถด่าได้ว่าเพราะว่าอาร์เซนอลมึงเล่นเหี้ยเราอย่างเดียวเลยแพ้อย่างอื่นไม่เกี่ยวเลยไม่ใช่อาร์เซนอลเองก็เล่นไม่ดีด้วยอันนี้ยอมรับต้องดีกว่านี้นักเตะเราต้องดีกว่านี้อาร์เตต้าก็ต้องแก้เกมอะไรต่างๆให้มันดีกว่านี้อันนี้จริงๆยอมรับแต่มันไม่ใช่เหตุผลทั้งหมด และหลักๆเลยคุณต้องชื่นชมไบรตันด้วย ชื่นชมไบรตันด้วยและการที่คุณจะชื่นชมไบรตันได้คุณต้องเข้าใจด้วยว่าเขาเนี่ยทำอะไรทำไมถึงเราถึงต้องชื่นชมซึ่งผมก็อธิบายไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นั่นคือสิ่งที่เราควรจะคิดแบบนี้เราไม่ใช่ว่าเอาตัวเองมาเป็นศูนย์กลางจักรวาลว่าเฮ้ยเพราะอาร์เซนอลมันอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ดีไงมันเลยต้องแพ้แพ้แพ้เพราะใจไม่สู้ไม่ควรได้รับคำชม ใช่เหรอ มันใช่เหรอ มันไม่ใช่อ่ะ อันนี้คือไม่ได้พูดถึงผลงานอะไรที่เคยทำมาในอดีตเลยนะ คือผมอยากให้ทุกคนจุดประสงค์หลักๆคืออยากให้ทุกคนดูบอลแล้วก็ตามทันเกมสมัยใหม่ให้ทันว่าเขาทำอะไรกันบ้างในแต่ละเกม อย่างเคสเกมวันนี้ผมว่ามันถ้าหากว่าตัดความเป็นแฟนบอลออกไปแล้วแพ้แล้วเซ็งอ่ะ เป็นแฟนบอยทีมอื่นทีมหนึ่งแล้วได้มาดูเกมเนี้ย แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบศึกษาด้านแท็กติกอ่ะ ผมว่าคุณจะชอบเกมนี้มากๆเลย แล้วคุณจะหลงรักไบรตันได้เลย เพราะว่าแท็กติกยุทธศาสตร์ของไบรตันวันนี้แม่งเข้มข้นคงที่เสถียรและยอดเยี่ยมมากๆ ยอดเยี่ยมมากๆ อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนต้องรู้ ทุกคนต้องรู้ คือนั่นแหละ อย่างที่บอกคือผมรู้สึกว่าแบบ หลายคนอ่ะแม่งโอเคก็มีคำพูดประมาณว่าโอเคไบรตันเขาก็เก่งจริงแต่เราก็ต้องดีกว่านี้ คือ อันนี้ถูกต้องเลย คือผมเนี่ย อย่างที่บอกว่าเกมวันเนี้ย ผมก็พูดตลอด พูดมาเสมอตั้งแต่โพสต์หลังเกมว่าเราเองก็ไม่ได้ดีที่สุด เราเองก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่มันดี เราควรดีกว่านี้ อันนี้จริง แต่ เชื่อบางคนแม่งกลับโยนไปว่าเป็นเพราะมึงอย่างเดียวอ่ะ เป็นเพราะมึงไม่เล่นเอง เป็นเพราะมึงไม่สู้เอง มึงเลยแพ้อ่ะ ไอ้เหี้ย ไบรตันวันนี้มันเล่นขนาดเนี้ย ต่อให้เราสู้ ซึ่งวันนี้เราสู้ไปแล้วเว้ย เราพยายามสู้แล้วอ่ะ เพราะเราก็เห็นอยู่ว่าเนี่ยที่ผมชมมาทั้งหมดไบรตันเนี่ย ชมที่เขาเล่นต่างๆที่ผมพูดอธิบายไปอ่ะ แต่เราก็ยังมีโอกาสยิงใช่ไหมเราก็ยังมีโอกาสสร้างสรรค์ในครึ่งแรกหลายต่อหลายครั้ง และแบบนั้นมันคือไม่สู้เหรอ กับความเข้มข้นระดับนี้ที่ไบรตันเขาทำมา แต่เราก็มีโอกาสยิงอยู่หลายต่อหลายครั้งอ่ะ จนต้องให้โควิลมาช่วยบล็อก ให้สตีลมาเซฟอะไรก็ตามแต่ อันนี้คือเราไม่สู้เหรอ จริงป่ะ มันไม่ใช่ว่าเราไม่สู้เว้ย เราสู้แล้วแต่เราสู้ไม่ได้ ดังนั้นเราต้องแยกกัน ถ้าคุณจะบอกหลังเกมประมาณว่าแบบ เฮ้ย เราต้องดีกว่านี้ เราจะต้องดีกว่านี้ในแง่นั้นแง่นี้ อธิบาย 1 2 3 4 อะไรที่มันไม่ดี แล้วมันไม่ดีเพราะอะไร หาสาเหตุกัน แล้วก็หาทางคุยกันว่า เฮ้ย แล้วมันจะปรับปรุงแก้ไขอย่างไรได้บ้าง แบบเนี้ยสังคมที่แม่งควรจะเป็น ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะมึงไม่สู้ไง มึงเลยแพ้ ไอ้เหี้ยพูดแบบนี้ใครแม่งก็พูดได้เว้ย มันง่ายมาก เด็กที่หัดดูบอลแม่งก็พูดได้ หรือใครแม่งก็พูดได้อะมันรู้อยู่ มันใช่อยู่แล้ว ถ้าเกิดมันไม่สู้มันก็แพ้ แต่ในเกมเนี้ยมันไม่สู้จริงๆเหรอ อาร์เซนอลเราสมควรได้รับคำด่า ด้วยคำว่าไม่สู้จริงๆเหรอ นึกออกปะ ผมไม่ใช่ว่าห้ามด่าอาร์เซนอลในวันนี้เว้ย ก็ด่าได้ ก็มันก็ไม่ดีจริงๆ มันก็ไม่ดีจริงๆ เราสู้ไม่ได้จริงๆ แต่ไม่ใช่เราไม่สู้ ดังนั้นเราต้องแยกกันให้ออกนะ สู้ไม่ได้กับไม่สู้อ่ะ ถ้าเกิดยังแยกคำนี้ไม่ออกอ่ะ ก็ไม่ต้องมาทำอะไรแล้วนึกออกป่ะ ซึ่งผมคิดว่าคนที่ตามช่องผมหลายคนตามเพจผมหลายคนเนี่ย แยกออกและเก่งมากพอแล้วก็มีแฟนบอลหลายคนที่แยกออกซึ่งถูกต้องแล้วก็ยอดเยี่ยมและผมขอชื่นชมมากๆทุกคนที่แยกออกแต่มันก็มีบางท่านบางคนที่ยังแยกไม่ได้ซึ่งอันเนี้ยก็ มันก็ผมก็ทำได้แค่เนี่ยหน้าที่ทำสื่อออกมาอธิบายถ้าฟังแล้วเข้าใจก็ขอบคุณถ้าฟังแล้วได้ความรู้ได้มุมมองใหม่ๆก็ขอบคุณยินดีดีใจมากๆแต่ถ้าฟังแล้วยังไม่ได้อะไรอันนี้ก็น่าจะเป็นปัญหาของคุณแล้วแหละว่าแบบมันยากเกินไปที่คุณจะเข้าใจหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะครับผมนะก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะกับเกมนี้นะเข้าใจว่าทุกคนหงุดหงิดนะแต่ก็อยากให้มองให้มันมุมกว้างมากขึ้น ในหนึ่งเกม ในหนึ่งฤดูกาลหรืออะไรก็ตามแต่เราไม่ได้เป็นศูนย์กลางจักรวาลเราไม่ได้เป็นคน control ทุกอย่าง ด้วยมือตัวเองอย่างเดียวเราไม่ได้เล่นเกมอยู่อะ นึกออกปะเกมมันยังแบบยังไม่ได้เลย ชีวิตจริงมันมีองค์ประกอบหลายสิ่งหลายอย่างนักต่อเรื่องหนึ่งเรื่องต่อเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์เช่นกันกับเหตุการณ์ในวันนี้ที่เราแพ้ไม่ใช่เพราะเราไม่สู้ แต่เราสู้ไบรตันไม่ได้ เพราะอะไรบอกไปแล้วก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนนะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะฮะแล้วก็เจอกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าเกมหน้ากันแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะครับผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมไปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ